มาในส่วนของ part งานคู่ ระหว่าง น้องนุนิวกับเฮียกันบ้างช่วงนี้มันเดินทางมาครบ3 ปีไหมคะ3 ปีที่ทำงานด้วยกัน
ใช่ครับ3 ปี3 ปีแล้วครับ
แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
แฟนคลับยังแบบแฟนๆยังแบบยัง support อยู่ครับบางคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ปีแรกตั้งแต่ช่วงแรกที่ผมรู้จักเฮียอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่ ตั้งแต่นิ่งเฮียไหม
ใช่ครับตั้งแต่นิ่งเฮียเพิ่ง on
อืม
ใช่บางคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยมาจนถึงตอนนี้ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่แบบยัง support ผมกับเฮียมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืมซึ่งระยะทาง3 ปีที่ผ่านมามันเหมือนผ่านอะไรทำให้เราโตขึ้นในวงการ มันภาพมองในวงการของเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ เหมือนมุมมองการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมเพราะว่าก็3
ภาพ
ปีก็ถือว่าเราก็ทำงานมาเยอะเหมือนกันนะนุนิวเราทำแบบไม่หยุดเลยอะ non stop อะเออ
<chuckles> ทำแบบก็มองมุมมองในการทำงานการอยู่ในวงการล่ะครับ
อืม อืม
เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่า เป็นมุมมองไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีนะครับ
อืม
เป็นมุมมองที่ เปลี่ยนแบบว่าโอเคการทำงานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
อืม
การทำงานเป็นสิ่งที่ เราต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่างบางทีก็เข้ามาแบบเราไม่ทันตั้งตัวแล้วเราต้องแต่เราต้องพร้อมรับมันอยู่เสมอครับ
อืม
ไม่ว่าจะแรงกดดันความเครียดต่างๆความท้าทายกับการทำสิ่งต่างๆเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ผมก็เจอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเหมือนเป็นช่วง พิสูจน์ตัวเองเลยครับว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างครับสามารถแบบ ทำสิ่งนี้สิ่งนี้ได้
อืม
ใช่มันก็มีงานท้าทาย ต่างๆมาเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
อืม
บางทีก็ท้อเหมือนกันกลัวกลัวตัวเองจะทำไม่ได้ครับใช่แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วด้วยครับจะชอบแบบมองตัวเองลบๆไว้ก่อนว่าอุ๊ยเราจะทำไม่ได้แน่เลยครับ
อืม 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 อืม
ใช่จะชอบคิดอย่างงี้แต่ว่า
อืมความคิดแบบนี้มันส่งผลอะไรกับเราบ้าง
มันทำให้เราไม่มั่นใจครับเลยรู้สึกว่าถ้าเรามองแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไม่ดีแน่ๆเลยครับเราจะทำอะไรได้ ออกมาไม่เต็มที่แน่ๆเลยก็เลยพยายามไม่มองแบบนี้แล้วกันครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นแบบโอเคเราต้องทำได้
อืม
เราจะต้องทำให้ได้ครับ
อืมเราเคยแบบปรึกษาคนรอบข้างไหมคะว่าแบบ ฉันเป็นแบบนี้อยู่นะฉันแบบเออแบบช่วยมองลบกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลต่อการทำงานนะเราทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
มีปรึกษาพี่ออฟครับพี่ออฟผู้จัดการค่ายครับว่าแบบเหมือน ผมจะกลายเป็น perfectionist หรือไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับจริงๆไม่ได้ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้เลยครับเพราะว่าการที่ต้องมานั่งคิดว่าตัวเองจะต้อง perfect ในทุกๆอย่างเนี้ย มันเหนื่อยนะครับมันกดดันนะใช่ก็เลยแบบถามพี่ออฟว่าทำยังไงดีพี่ออฟก็เลยบอกว่า ก็ มองว่าตัวเองแบบพลาดได้บ้างเหมือนกัน
อืม
เราก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะเราไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกอย่างเราไม่ ถ้าเราแบบเก่งทุกอย่างเราคงเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นซูเปอร์แมนไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่สามารถทำพลาดได้เหมือนกันบางทีปล่อยจอยไปบ้างไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็ได้บางทีพลาดไปแล้วก็ให้มันพลาดไปครับ
อืม
อย่าแบบเก็บมาใส่ใจมากอย่าไปคิดว่าเราจะต้อง perfect ทุกอย่างครับ
อืมซึ่งพอคิดแบบนี้แล้วมันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไหม
อืม ทำงานง่ายขึ้นครับทำงานง่ายขึ้น แบบมันทำให้เราสบายใจขึ้นครับ
อืม
ใช่รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ต้องมานั่งแบบ จะต้อง perfect ทุกอย่างอย่างเงี้ยครับมันสบายใจขึ้นเยอะมากๆเลยแต่ก็ยังทำไม่ได้100%ครับ
อืม อืม
อยากจะทำให้ได้100%เหมือนกันที่เราแบบ ไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอ้โฮ มันต้องดีๆๆๆๆๆๆทุกอย่างเลยครับ
เออ แสดงว่าตอนนี้เราก็ยังมีความแบบวิตกกังวล
ยังมีตัวกังวลอยู่ครับ
เราแบบถึงขั้นต้องพบหมอพบแพทย์อะไรไหมคะ
อ๋อขนาดนั้นไม่เลยครับยังไม่เคยถึงจุดที่จะต้องไปหาคุณหมอเลยครับ
อืม อืมเป็นแค่ความเครียด
ถ้า ใช่ครับอาจจะเป็นแค่ความกดดันตัวเอง
อืม
จากด้วยความไม่มั่นใจของผมที่มีมาตั้งแต่เมื่อก่อนครับกดดันตัวเองไปเองครับ
อืม ซึ่งพอเรามีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยเราก็ยังคิดเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมถูกไหมคะเหมือนว่าพอตั้งแต่แรกที่เราแบบเริ่มแบบกดดันตัวเองถูกไหมพอตอนเนี้ยเราเดินทางมาแบบสักพักละเรายังรู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหม
รู้สึกเหมือนเดิมหมายถึงว่ากดดันเหรอครับ
หมายถึงเออใช่
ยังกดดันอยู่ไหมก็จริงๆกดดันน้อยลงครับกดน้อยลงเยอะเลยครับถ้ากดดันเหมือนตอนแรกมาจนถึงทุกวันนี้น่าจะ
อืม
ตายก่อน <laughs> น่าจะหัวระเบิดตายก่อนครับก็กดดันน้อยลงเยอะแล้วครับใช่มันเครียดน้อยลงเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าช่วงไหนที่ งานค่อนข้างถาโถมเข้ามา
อืม
หลายๆอย่างเข้ามาหลายๆ project หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอันนี้ก็จะเครียดกดดันอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรา ผ่านไปได้ตัวเองแล้ว1ครับคนรอบข้างแล้ว2แล้วก็แฟนๆเป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนกันครับ
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ